เมรีฟาร์มสวัสดีจ้าเมรีฟาร์มสวัสดีจ้าสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี เมรีทุกท่านอ่ะสวัสดี เอฟ ซี เมรีฟาร์มทุกท่านเลยนะแม่นะ วันนี้พาเยี่ยมชมทุ่งนาเมรีนะคะวันนี้พาเยี่ยมชมทุ่งนาเมรีนะ ฝากติดตามด้วยนะคะลูกค้าจ๋าฝากติดตามด้วยนะคะแม่แองกัสนะคะแม่แองกัสสีแดงผสม เอส เค ไปนะคะเดี๋ยวรอรอชมดูลูกได้เลยนะแม่ นะแม่นะ อ่ะไปแบบเร็วๆจ้ะรวดเร็วเลยจ้ะ อันนี้เป็นควายสายพัฒนานะอุ้ยทำไมย้อนแสงขนาดนี้ อยากให้เห็นหน้าเดี๋ยวค่อยเดินวนกลับไปแล้วกัน ควายสายพัฒนามันย้อนแสงเนาะ อันนี้เป็นแม่กำแม่กำไล แม่กำไลสูงร้อยสามสิบหก นะลูกค้าแม่กำไลสูงร้อยสามสิบหกท้องเก้าเจริญเจ็ดเดือน ท้องเก้าเจริญเจ็ดเดือนนะคะ เอาไปแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะเพราะว่าย้อนแสงจ้ะ อันนี้แม่กำไลนะคะสูงร้อยสามสิบหกท้องเก้าเจริญเจ็ดเดือน แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นหลานของเพชรอุดร ตัวนี้เป็นหลานของเพชรอุดรใบหูอ่ะสังเกตปลายหูดำแล้วก็หักลงเนาะ เป็นหลานของเพชรอุดรนะลูกค้า มันย้อนแสงตัวนี้เป็นลูกของก้าวเจริญจ้า ตัวนี้เป็นลูกของก้าวเจริญอายุหนึ่งขวบเต็มสูงร้อยยี่สิบห้าหนึ่งขวบเต็มสูงร้อยยี่สิบห้าจ้ะ ใหญ่ๆตันๆหนาๆนะคะ พร้อมใบพร้อมหลอดจ้ะ อันนี้แม่ค้าจะแบ่งแม่บล็อกแม่พันธุ์ให้นะคะ นี่เลย มีแม่บล็อกแบ่งให้สองตัว มีแม่บล็อกแบ่งให้สองตัวใครอยากได้แม่บล็อกแม่พันธุ์เอาไปทำพันธุ์เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ที่ฟาร์มเราแบ่งให้นะคะอันนี้อยู่ทุ่งนาเมรีนะคะไม่ใช่ฟาร์มไม่ใช่ที่ฟาร์มนะคะที่ฟาร์มจะเป็นอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นทุ่งนาของเมรีนะลูกค้านะ มีแม่บล็อกแม่พันธุ์สองตัวแบ่งให้ใครสนใจสองตัวนี้นะคะใครสนใจสองตัวนี้โทรมาได้ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าเดี๋ยวแม่ค้าจะพาเดินดูรอบๆอยู่นะ ควายเลี้ยงแบบบ้านๆตอนเย็นมาเอาฟางให้กินเลี้ยงแบบบ้านๆเลยจ้ะลูกค้าตอนกลางวันก็ปล่อย ปล่อยเล่นน้ำปล่อยเล่นขี้โคลนนะคะไม่ได้เลี้ยงแบบว่าเป็นลูกคุณหนูนะคะเลี้ยงแบบเป็น ลูกชาวนานะคะเลี้ยงแบบลูกชาวนาเนาะ แม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้สายกรมปศุสัตว์ ตัวนี้สายกรมปศุสัตว์นะลูกค้า ใครสนใจน้องคนนี้นะคะน้องคนนี้ชื่อว่า น้องสร้อยทองนะคะน้องสร้อยทองใครสนใจน้องสร้อยทองบอกได้นะคะแม่ค้าแบ่งให้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้นะ สาวนะคะ สาวแสนสวยนะคะ นี่ดูตูดดูตูดสักก่อน ดูตูดดูท้ายน้องสักก่อนนะคะ ความสูงเดี๋ยววัดให้อีกทีหนึ่งตอนนั้นวัดก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะสร้อยทองนะคะ สร้อยทองกับแหวนเงินนะคะ ลูกค้านะสร้อยทองกับแหวนเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นแหวนเงินนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตูดดูท้ายน้องจะไปต้องไปฝั่งนั้นลูกค้า ฝั่งนี้มันไม่ได้ฝั่งนี้ย้อนแสงมาก ตาแต้มแก้มจำนะคะ ตาแต้มแก้มจำนะคะ อ่ะดู ดูนะคะ ดูนะคะ อันนี้เปื้อนตมเนาะ และอีกตัวหนึ่งค่ะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นควายบ้านๆนะคะ เป็นควายบ้านๆลูกค้าจ๋าเป็นควายบ้านๆ ใครสนใจตัวนี้ก็บอกแม่ค้าได้เช่นกันจ้า ที่นี่คือทุ่งนาเมรีฟาร์มนะคะ ทุ่งนาเมรีฟาร์ม ใครสนใจคุณแม่น้องนะคะ ใครสนใจคุณแม่น้อง สนใจเอาแต่คุณแม่ได้นะคะ เพราะว่าเมย์จะเอาตัวลูกไว้นะคะ เมย์จะเอานี่ไว้ อันนี้แม่จริงใจนะคะ ลูกค้าจ๋า อันนี้แม่จริงใจ ใครสนใจแม่จริงใจนะคะ โทรบอกได้ โทรหาได้แม่ค้ามีรถขนส่ง ยินดีให้บริการทุกจังหวัดของเขตภาคอีสาน ที่นี่คือทุ่งนาเมรีฟาร์ม ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่าน ไม่ว่าจะเข้ามาชมหรือเข้ามาซื้อยินดีต้อนรับหมดเลยจ้า อันนี้แม่จริงใจนะคะ อ่าเดี๋ยวพาเดินชมนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นสร้อยทองกับแหวนเงินนะคะ ลูกค้าสร้อยทองกับแหวนเงิน ตูดท้ายสร้อยทองกับแหวนเงินนะคะ ตัวนี้จะเป็นตูดสร้อยทอง ตัวตัวนี้จะเป็นตูดแหวนเงินนะคะ นี่ นี่นะคะ ก็ดูตูดได้เลยนะจ๊ะ ใครสนใจใครชื่นชอบ อยากได้ไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์หรืออยากตีคู่ไปเลยก็ได้นะคะ แม่ค้ายินดีส่งให้ ทุกจังหวัดของเขตภาคอีสานเอาไม่ใช่ ทุกจังอ่าใช่ ทุกจังหวัดของเขตภาคอีสานแต่ไม่ได้ส่งฟรี แม่ค้าส่งฟรีให้ ตัวละหนึ่งร้อยกิโล วัดจากหน้าบ้านแม่ค้า วัดจากทุ่งนาแม่ค้านะคะ ทุ่งนาแม่ค้าตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หกหมู่สองบ้านน้ำคำตำบลขามเปี้ยอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ลูกค้า อันนี้เป็นอันนี้เป็นตูดแหวนเงิน อันนี้เป็นตูดแหวนเงินแล้วก็อันนี้เป็นตูดสร้อยทองนะคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะสร้อยทองจะเป็น สายกลมนะคะสร้อยทองจะเป็นสายกลม ไปเราไปไปต่อกันจ้า อันนี้เป็นตูดเป็นท้ายของทายาทก้าวเจริญนะคะน้องดอกคูณจ้าน้องดอกคูณนะคะอายุหนึ่งขวบพอดีเลยแล้วก็สูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าทายาทก้าวเจริญคุณแม่น้องสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะ อันนี้มีใบมีหลอดลูกค้า นี่ จำมั่มนะแน่นแน่นตันตันจำมั่มนะคะ ใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มอ่าไม่ใช่ใครอยากเข้ามาเยี่ยมชมทุ่งนาเมรีฟาร์มได้นะคะแต่ต้องโทรหาเมรีก่อนเนาะ เมรีจะพามานะคะไม่ไม่ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะลูกค้ามาเยี่ยมชมดูคอกดูวิธีการเลี้ยงว่าเลี้ยงยังไงบรรยากาศดีแค่ไหนนะคะมาเข้ามาชมได้เข้ามาศึกษาดูได้นะคะ อันนี้ทายาทก้าวเจริญจ้า อันนี้เป็นแม่กำไลนะคะแม่กำไล แม่กำไลกับน้องทองคำนะคะ อันนี้เป็นน้องทองคำ ทายาทของ หลานของ ของใครนะ พ่อ แม่ทองคำเป็นหลานของใครนะเพชรอุดรเหรอ อ่ะ เป็นหลานของเพชรอุดรค่ะปลายหูหักแล้วก็ปลายหูสีดำนะก็ อ่าแม่กำแม่กำไรนี่ท้องนะคะแม่กำไรท้องเจ็ดเดือนนะคะ แม่กำไรท้องเจ็ดเดือนแต่ว่าน้องทองคำน้องทองคำยังไม่ท้องนะคะยังเป็นเด็กอยู่ปีกว่านะคะ สิบ สิบแปดเดือน น้องทองคำสิบแปดเดือนนะคะ อ่าน้องดอกคูณสิบสองเดือนน้องทองคำสิบแปดเดือนเนาะ เจ็ดอ่าแม่กำไร สูงร้อยสามสิบหก แม่กำไรสูงร้อยสามสิบหก ท้องเจ็ดเดือนมีใบมีหลอดครบ ก้าวเจริญจ้ะ ยินดีแบ่งแบ่งแม่พันธุ์ให้นะคะใครสนใจยินดีแบ่งแม่พันธุ์ให้นะคะ อันนี้น้องทองคำนะคะน้องทองคำ เมลีเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบชาวนาให้ปล่อยให้น้องนอนโคลนนอนตมปกตินะคะไม่ได้เลี้ยงแบบลูกคุณหนูเด้อ อันนี้เป็นแม่กำไลท้องเจ็ดเดือนเก้าเจริญมีใบมีหลอดครบนะคะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้โทรกันเข้ามาได้หรือมาเยี่ยมชมก่อนก็ได้ในทุ่งนาจะมีราคาพิเศษให้นะคะ คู่นี้แม่ค้าเปิดราคาที่ คู่นี้นะคะสองตัวนะคะสองตัว ทายาท เพชรอุดร ทายาทเพชรอุดรตัวเมียนะคะอายุสิบแปดเดือน กับทายาทก้าวเจริญในท้องพร้อมใบพร้อมหลอดนะคะ แม่กำไรเนาะ สองตัวนี้แม่ค้าเปิดให้ในราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแม่ค้าส่งฟรี ลูกค้ามารับหน้าคอกได้เลย มาชมหน้าคอกมาชมตัวจริงว่าสวยว่าเชื่องขนาดไหนเลี้ยงง่ายขนาดไหนลูกค้ามาได้เลยนะแม่ค้ายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านทุกวัยนะคะ เมรีฟาร์มอาจจะพูดไม่เพราะแต่จริงจังนะคะจริงจังและจริงใจเลยลูกค้าอยากแบ่งไปเลี้ยงนะคะ เราแบ่งควายสวยไปเลี้ยงเราแบ่งควายงามไปเลี้ยงเราก็ได้ควายงามที่คอกแต่ถ้าเราเลือกของถูกถูกถูกก็จริงอยู่ค่ะแต่ว่าก็เป็นควายบ้านเนาะถ้าควายงามก็ต้องที่ทุ่งนาแต่ถ้าอยากได้ควายบ้านก็ที่ฟาร์มเมรีนะคะลูกค้าแม่แม่ค้ามีสองที่อันนี้เป็นทุ่งนาของเมรี ลมพัดเย็นดีมากเลยนะคะบรรยากาศดีมากเลยรอบข้างมีแต่ทุ่งนานะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าทุ่งนาเมรีนะคะ อันนี้สูงร้อยสามสิบหก ตัวนี้สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้นะคะตัวนี้สูงร้อยยี่สิบห้าได้อายุสิบแปดเดือน สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าได้อยู่นะคะ เวลาวัดน่ะน้องชอบทำตัวย่อลงนะ เชื่องเชื่องทั้งสองตัวเลี้ยงง่ายทั้งสองตัว อันนี้น้องหญิงหญิงนะคะ น้องหญิงหญิง สายพัฒนาเอาไปพัฒนาสายพันธุ์กันได้ตัวนี้สูงร้อยสิบสี่ ตัวนี้สูงร้อยสิบสี่นะลูกค้านะ เวลาวัดน้องก็ย่อตัวเหมือนกันสูงประมาณร้อยสิบสี่นะคะอายุห้าเดือนกว่าหกเดือน อาตีให้อายุประมาณหกเดือนสายพัฒนา ดูยังไงเป็นสายพัฒนาลูกค้าดูได้เลยถ้าเป็นควายบ้านจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง หญิงหญิงแม่ค้าก็เปิดราคาให้นะหญิงหญิงเปิดราคาให้ที่ สี่หมื่นสองพัน แม่ค้าส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเปิดราคาให้ สี่หมื่นสองพัน สายพันธุ์ดีนะคะเอาไปทับพ่อไหนก็ได้เพราะว่าเป็นสายพัฒนามาแล้วลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยน้องจะตัวเล็กหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะความสูงแม่ค้าบอกไปแล้วกะไม่ได้ให้ลูกค้าเอาอะไรก็ได้เอาตลับเมตรเทียบเอวก็ได้ นะประมาณหนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าประมาณนี้นะคะ กะได้เลยน้องเพิ่งได้หกเดือนเองนะ น้องเพิ่งได้หกเดือนเอง เลี้ยงโตไปแล้วเราสามารถทับพ่อไหนก็ได้น้ำเชื้อหลอดได้หมด เพราะว่าน้องน้องไม่ใช่ควายบ้านนะคะน้องเป็นควายที่พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วสามารถ ทับหลอดได้เพราะว่า โครงสร้างน้องก็จะใหญ่ขึ้นแล้วแล้วความสวยของน้องก็มีแล้วนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปชมน้องหญิงหญิงข้างในคอกกันนะคะ อันนี้แม่ค้าให้ดูตูดดูท้ายก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปหาหญิงหญิงนะคะ น้องหญิงหญิง นี่ หญิงหญิงจ๋า ตัวนี้แม่ค้าเปิดราคาให้ที่ราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย สี่หมื่นสองพันห้าร้อย ส่งฟรีระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลวัดจากทุ่งนาเมรีฟาร์มเด้อ งามเด้อ อ่ะยิงยิง เชื่องมากเอาดูเชื่องมากเชื่องขนาดไหนดูเอาเลยอ่ะ หนูจัดท่าก่อนลูกจัดท่าก่อนค่อยกินฟาง นี่ดู เชื่องมากเอาไปเลี้ยงนี่ คือใครได้น้องหญิงหญิงไปนี่คือคุ้มลูกค้าเพราะว่าเป็นสายพัฒนานะคะ อยู่ทุ่งนาเมรีมีแต่สายพัฒนาทั้งนั้นเลยนะ มีแม่จริงใจตัวเดียวเป็นควายบ้านนะคะ นี่ หญิงหญิงนี่เกิดจากคุณแม่สูงร้อย สูงร้อยสามสิบหก เกิดจากคุณแม่สูงร้อยสามสิบหกนะหญิงหญิงนะ ตูดท้ายหางสวยหมดเลย กินฟางเก่งกินหญ้าเก่งเล็มหญ้านี่เก่งมาก ถ้าใครงบน้อยต้นทุนต่ำอยากได้สวยๆไปเลี้ยงแนะนำหญิงหญิงเลยนะคะสำหรับท่านใดสนใจ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ทุ่งนาเมรีฟาร์มจ้า ชอบตัวไหนให้แจ้งชื่อนะคะชอบตัวไหนให้แจ้งชื่อได้เลยนะคะแจ้งชื่อไม่ใช่แจ้งชื่อตัวเองเด้อ ชอบตัวไหนให้แจ้งชื่อ แจ้งชื่อน้องนะคะ ตัวเล็กๆสุดเนี่ยชื่อหญิงหญิง อายุน้องหกเดือน ราคาที่แม่ค้าแบ่งให้คือสี่สิบสอง สี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะคะ โอเคเนาะ อันนี้น้องทองคำน้องทองคำน้องทองคำกับแม่กำไลนะคะคอกนี้จะเป็นน้องทองคำกับแม่กำไล เปิดอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาท เหมาะสำหรับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ทั้งคู่เลยนะคะ ตัวหนึ่งเป็นหลานเป็นหลานของเพชรอุดร หลานของเพชรอุดรคือแม่น้องหนิบทับตัวนะคะ เป็นลูกทับตัวลูกชายของเพชรอุดรนะคะ น้องออกมาน้องก็เลยเป็นทายาทของเพชรอุดร หลานของเพชรอุดรจ้ะ ดูได้ที่ปลายหูนะคะ นี่ดูได้เลย ใครชอบนะคะ ใครชอบ คอกนี้แม่ค้ายกคู่ให้เลย ยกคู่ให้สวยๆเลยนะคะ เอาไปนี่คือเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์ได้เลย อีกสามเดือนรอน้องคลอดได้เลยนะคะ แม่กำไรกำลังตั้งท้องอยู่นะคะ คุณแม่กำไรสูงร้อยสามสิบหกตั้งท้องอยู่จ้า ใครสนใจคอกนี้นะคะ น้องกำแม่กำไรกับน้องทองคำนะคะหรือใครอยากได้คู่นี้แม่ค้าเปิดให้ร้อยห้าสิบคะแนนนะคะ เปิดให้ร้อยห้าสิบคะแนน คู่นี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังเลยจ้า เปิดให้ร้อยห้าสิบคะแนน เป็นสาวพร้อมผสมนะคะ เป็นสาวพร้อมผสมนะคะ กินหญ้ากินฟางเก่งเก่งนะคะ ลูกค้า เอาคือเก่งค่ะเก่งแน่แถเอาเว่าเอาเนาะ <laughs> กินหญ้ากินเฟื่องเก่งแห้งนะคะกินหญ้ากินฟางเก่งแต่แม่ค้าไม่ได้เลี้ยงแบบว่าไปเลี้ยงเป็นลูกคุณหนูต้องตัวผิวมันผิวเลื่อมผิวเงางาม แม่ค้าปล่อยลงขี้โคลนเลย สีน้องก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจเด้อเอาไปอยู่น้ำมูเจ้ามันก็สิงามอยู่หั่นล่ะแต่ว่าอยู่น้ำหนูนะมันบ่งามหนูปล่อยลงขี้ตมคู่นี้แม่ค้าเปิดให้ร้อยห้าสิบคะแนนนะคะร้อยห้าสิบคะแนนจักบาทร้อยห้าสิบคะแนนนี่มันเตี้ยแสนห้าจ้าเปิดให้แสนห้านะคะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทส่งให้ฟรีระยะทางสองร้อยกิโลเมตร เท่ากับตัวละเจ็ดหมื่นห้าเองเด้คิดดีๆตัวหนึ่งก็ลูกกลม ตัวหนึ่งลูกกรมปศุสัตว์นะคะ คุ้ม ปกติซื้อในเพจในหยังกับหุ่นแล้วตกเป็นแสนเก้าหมื่นแสนสองผุนซื้อตัวเดียว อันนี้แสนหาแต่ว่าได้สองตัวงามทั้งสองตัวไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยแม่จ๋ามาดูแม่จริงใจกันบ้างนะคะ แม่จริงใจนี่เปิดแค่แม่จริงใจตัวเดียวนะคะไม่ได้เปิดพร้อมลูกนะคะแม่จริงใจตัวเดียวนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเด้อ เอาไปราคาไหนดี เอาไปหกหมื่นห้านะคะลูกค้านะเอาไปหกหมื่นห้าแม่จริงใจนะคะหกหมื่นห้าพันบาทหกหมื่นห้าพันบาทแม่จริงใจตัวเดียวหกหมื่นห้าพันบาทเป็นควายบ้านๆแต่น้องจะสูงหน่อยนะคะ มันเป็นบ้านขนาดแท้บ้านขนาดแท้สูงเต็มที่บ่เกินร้อยยี่สิบนะคะ เอาไปแม่จริงใจหกหมื่นห้านะคะ นี่เบิ้งพี่น้องเอางามคัก เป็นตะเลี่ยงแห้ง โอ้ยหนูเราบ่ได้เลี้ยงคัดมั่นคัดหยังไห้เนาะบ่ได้เลี้ยงแบบว่า เป็นลูกคุณหนูจังสินะคะเลี้ยงแบบปล่อยลงขี้ตมโจกโจกโลด เพิ่นก็เลยสิเป็นแบบนี้นะคะ แต่จริงๆน้องสวยมาก อยากอยากซื้ออยากดูมาชมได้นะคะโทรหาศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า แข้งขาใหญ่ไม่ต้องห่วงนะคะแข้งขาใหญ่ตัวนี้มีกำไรข้อขาด้วยนะคะ น้องแหวนเงินกับน้องสร้อยทองนะคะแหวนเงินกับสร้อยทองนะคะดูหน้านะคะแข้งขาใหญ่บึกบึนสวย บองงามไหด้าโลดนะคะมาดูได้เลยนะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะโอกาสสูงยังมีอีกนะคะคอใหญ่ เบิ่งมีแต่แต่ขี้ตุ่มเต็มหัวอยู่ ยังเมืองเว้นกับปล่อยเด่นขี้ตุ่มนะพี่น้อง สำหรับวันนี้เมรีขอตัวลาไปก่อนนะคะเมื่อฟาร์มก่อน เมื่อนี้ ลาไปแล้วลาไปกับภาพทุ่งนาสวยๆนะคะภาพทุ่งนาสวยๆนะคะ ทุ่งนาสวยๆสีเขียวๆเหลืองอร่ามนะคะทุ่งนาเมรีฟาร์มนะคะใครอยากมาเยี่ยมชมนะคะได้เลยนะคะยินดีต้อนรับทุกท่าน ปิดภาพไปสวยๆกับแม่จริงใจนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายร่ำรวยสวัสดีปีใหม่ไทยจ้า